ตรวจเช็คสภาพอากาศวันนี้ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ร้อนฝนหนาวครบ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับท่านผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้แอดมินมีข่าวดีที่จะมานำเสนอนะครับสำหรับคนที่รอคอยปริมาณฝนแต่ต้องเน้นย้ำนะครับเป็นเพียงแค่ปริมาณของฝนค่อนข้างเล็กน้อยเท่านั้นครับใช่ครับตั้งแต่ช่วงวันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นในประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณทางประเทศไทยตอนบนครับแต่ยกเว้นบริเวณทางภาคเหนือนะครับอาจจะไม่มีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเน้นย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ปริมาณของฝนที่จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเองบริเวณทางภาคกลางทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางเท่านั้นครับก่อนที่แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปเช็คสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงช่วงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ว่าทำไมถึงมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยบริเวณทางประเทศไทยตอนบนนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเช็คสภาพอากาศหรือว่าปริมาณของฝนที่ตกลงมาเมื่อวานนี้ครับจากเรดาร์ของดาวเทียมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายๆของเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับมีปริมาณของฝนเริ่มเกิดขึ้นแล้วในบางพื้นที่นะครับตกลักษณะกระจายตัวส่วนใหญ่ครับดังตามภาพเลยนะครับส่วนใหญ่เลยคือบริเวณทางภาคอีสานครับ บริเวณทางภาคกลางบริเวณทางภาคตะวันออกตอนบนแล้วก็ตามแนวชายฝั่งและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนนะครับขอทบทวนกันอีกครั้งนะครับพื้นที่ที่เป็นออกสีเหลืองๆส้มๆหมายถึงปริมาณของฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักนะครับบริเวณพื้นที่สีเขียวออกไปทางสีน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆหมายถึงปริมาณของฝนตกเล็กน้อยแล้วก็ฟ้าอึมครึมนั่นเองครับโดยหากท่านผู้ชมดูจากภาพนี้นะครับเมื่อช่วงเมื่อวานนี้เฮกันหลายจังหวัดเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถวบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแถวยโสธร101แล้วก็แถวบริเวณทางอำนาจเจริญทางตอนบนๆของจังหวัดนะครับจากนั้นเรามาดูในเรื่องของความเย็นกันบ้างนะครับตั้งแต่วันนี้ครับ4 กุมภาพันธ์ถึงช่วงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนนะครับช่วงนี้อ่อนกำลังลงประกอบกับกระแสของลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมระดับบนนะครับยังคงปกคลุมอยู่โซนบริเวณภาคเหนือและก็ทางภาคอีสานตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ ทางประเทศไทยตอนบนยังคงสามารถเกิดหมอกในช่วงตอนเช้านะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิลดลงนะครับ หรือว่ามีอากาศเย็นตัวลงเล็กน้อยเกิดขึ้น ในขณะที่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้นะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ส่งผลทำให้จะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนขึ้น โดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายๆ ในขณะที่พอเรามาเช็คในเรื่องของลมระดับฐานเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าช่วงนี้จะมีลมจากทางตะวันตก และทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่ปกคลุมบริเวณทางภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบน มีกำลังเพิ่มขึ้นเล็กน้อยส่งผลทำให้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นทางบริเวณประเทศไทยตอนบนนั่นเองครับ ในขณะที่บริเวณทางภาคใต้ช่วงนี้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างแนวโน้มปริมาณของฝนค่อนข้างลดลงนะครับ แล้วก็แทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ช่วงนี้มีกำลังที่ค่อนข้างอ่อน เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็มีกำลังอ่อนตามครับ โดยทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเช็คกระแสของลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมระดับบนนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงของวันที่ 4 แล้วก็ถึงวันที่ 6 นะครับ กระแสของลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนตัวพัดผ่านบริเวณทางประเทศเมียนมาแล้วเข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่งผลทำให้2ภาคนี้ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงตอนเช้า ในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกนี้มีแนวโน้มที่กำลังจะเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน ในขณะที่แอนตี้ไซโคลนครับก็ได้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ปกคลุมบริเวณทางอ่าวเบงกอลและมีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่งทางประเทศเมียนมาแล้วพุ่งเข้าตรงบริเวณทางประเทศไทยของบ้านเรา จากนั้นเมื่อเราเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับแอนตี้ไซโคลนได้ขึ้นฝั่งแล้วพุ่งตรงเข้าในประเทศไทยแล้วนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 เป็นช่วงรอยต่อของวันนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าแอนตี้ไซโคลนจะปกคลุมอยู่ทางประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับ ปกคลุมโดยเฉพาะบริเวณทางภาคกลาง ทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในช่วงของวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเคลื่อนตัวพัดผ่านนะครับ พุ่งเข้าบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป และพัดผ่านทางประเทศลาวเวียดนาม แล้วลงสู่ทะเลจีนใต้ครับ จากนั้นพอเรากลับมาดูในเรื่องของความเย็นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ถึงช่วงวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะกลับมามีกำลังเพิ่มขึ้นโดยจะมีกำลังปานกลางละลอกใหม่ส่งอิทธิพลแผ่มาจากประเทศจีนเขาปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก่อนและรวมถึงทะเลจีนใต้ทางตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างบริเวณทางภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ครับจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางแห่งช่วงระยะแรกๆนั่นเองครับและหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงหรือจะมีอากาศเย็นตัวลงอีกครั้งนะครับแล้วก็ลมค่อนข้างแรงโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสมาดูในเรื่องของกระแสลมชั้นฐานเมฆนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ช่วงวันที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มกลับมามีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกครั้งส่งผลทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้จะกลับมามีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งโดยเฉพาะทางตอนล่างของทางภาคใต้ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนบริเวณทางอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูไม่ออกนะครับว่ามรสุมจะเริ่มกลับมามีกำลังแรงขึ้นให้สังเกตตรงสีสเกลบริเวณทางทะเลจีนใต้ที่ติดกับบริเวณทางอ่าวไทยเนี่ยนะครับแถวบริเวณปลายแหลมยวนเนี่ยนะครับเริ่มกลับมามีเป็นสีส้มออกสีเขียวเกิดขึ้นนะครับหมายถึงว่ากำลังแรงลมกำลังจะเพิ่มขึ้นนะครับจากนั้นเมื่อแอดมินทำการเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันที่ 10 นะครับท่านผู้ชมจะเห็นภาพโดยรวมได้อย่างชัดเจนนะครับปื้นสีนี้จะให้ปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยนะครับโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนกลางถึงตอนล่างทางบริเวณปลายแหลมยวนนะครับหมายถึงว่ากระแสลมที่เป็นออกสีสเกลที่เป็นสีส้มนะครับจะมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนตรงไหนที่เป็นสีออกชมพูชมพูจะมีความเร็วลมอยู่ตั้งแต่ 60 ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับหมายความว่าก็จะมีกำลังแรงมากกว่าสีส้มนะครับส่วนสีเขียวจะอยู่ที่ประมาณนะครับปกติ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเช็คในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ใช่ครับสภาพอากาศประจำช่วงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมทางประเทศไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับประกอบกับลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมระดับบนยังคงปกคลุมทางภาคเหนือลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ทางประเทศไทยตอนบนยังคงสามารถเกิดหมอกในช่วงเช้าได้โดยทางภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวในช่วงตอนเช้านะครับส่วนบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็มีอากาศเย็นในช่วงเช้าเช่นเดียวกันพอตกในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายๆก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในขณะที่ลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณทางภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับจะมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้และให้ระมัดระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับทางภาคใต้ตั้งแต่บริเวณทางภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างสภาพอากาศในวันนี้ปริมาณของฝนยังคงค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีกำลังค่อนข้างอ่อนลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวกับมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้าบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและยังคงมีน้ำค้างน้ำแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 4-13 องศาเซลเซียสลมตะวันตกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับในเรื่องของความเย็นนะครับยังคงมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้าแล้วก็ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นนะครับพอตกในช่วงเที่ยงสายๆบ่ายๆเป็นต้นไปก็จะเริ่มมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเพราะว่ามีปริมาณของฝนเนี่ยกระจายตัวเล็กน้อยเกิดขึ้นจึงทำให้พื้นที่โดยส่วนใหญ่จะมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวสำหรับพื้นที่ที่ไม่เจอฝนนะครับสำหรับพื้นที่ที่โดนปริมาณของฝนตกเล็กน้อยเกิดขึ้นก็ถือว่าโชคดีไปได้ดับร้อนนะครับบริเวณทางยอดภูก็จะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 13-16 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูบริเวณทางภาคกลางนะครับในช่วงตอนเช้าก็ยังคงมีหมอกแล้วก็ยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นช่วงเช้าพอตกในช่วงตอนกลางวันครับก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดปริมาณของฝนยังคงสามารถตกกระจายตัวบางแห่งได้นะครับเนื่องจากว่าอธิบายไปเมื่อข้างต้นแล้วนะครับลมใต้ความเร็วจะอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกครับยังคงมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้าจะมีอากาศเย็น พอตกในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายๆก็จะมีอากาศร้อนเกิดขึ้น แล้วก็ปริมาณความชื้นในช่วงนี้ก่อตัวเป็นกลุ่มเมฆและฝนค่อนข้างดีครับทำให้มีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ลมใต้มาด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร มาดูทางภาคใต้กันบ้างครับ เริ่มกันที่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยเฉพาะทางตอนบนนะครับ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเล็กน้อยร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดเพชรบุรี และทางประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงนี้ยังคงมีเมฆเป็นบางส่วนเกิดขึ้น แล้วก็ปริมาณของฝนยังคงถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีหมอกในช่วงตอนเช้า โดยมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่ายๆก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอบอ้าว ลมใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังคงต้องจับตาสภาพอากาศในช่วงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนอย่างมาก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แอดมินจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไป หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ